คลิปที่พา พี่ธีกับไอวาไปหาหมอ ช่วงก่อนก่อนสงกรานต์แบบ สุดจะวันสองวันอะไรเงี้ยเขาแบบเพิ่งกลับมาจากไปสวนน้ำใช่ไหมแล้วเขาก็อาจจะแบบติดเชื้ออะไรมาอะไรนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นปกติอะ เวลาที่เราไปแบบ ทะเลหรือไปอะไรเงี้ย เด็กเขาก็จะแบบเจอ <laughs> สภาพอากาศใหม่ๆใช่ไหมเขาก็จะป่วยกลับมา ก็อันนั้นดีขึ้นแล้ว มีคนบอกว่าคิดถึงพี่ธีอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูพี่ธีเฮ้ยเหมือนเราจะได้ Star Party แล้วนะขอบคุณนะครับทุกคน คุณวิไลลักษณ์ส่งมาเก้าสิบเก้าดวงนี้นะ ทีพี ทีพีอยู่นี่ ทีพี bye bye ทุกคนหน่อยลูก ไม่อ้วกแล้ว เปล่าเปล่าเปล่า เพราะมีคนถามไงบอกว่าเขาหายหรือยัง
อ๋อ
อ่ะมามีถึงนะ โอ้โหหนักเว้ยเครื่องนี้
หายป่วยหรือยัง ก็ดีขึ้นตามลำดับ พี่ธีก็คือผอมซูบลงไปเลยดูสิ หน้าแหลมนิดเดียวเองอะ น้องพีอ้วนกว่าไปแล้ว
มีนะ บินบินจะชอบไปแล้วไปเขาที่ก็มีในตัวสีแดง
คุณณัฐพรนะคะ ส่งมาห้าสิบดวงขอบคุณนะคะ คุณพิสมัยส่งมาสิบดวง คุณพึ่งส่งมาหนึ่งร้อยดวงนะคะ คุณหญิงใหญ่ส่งมาหนึ่งร้อยดวง คุณหมูเล็กนะคะ ส่งมาห้าร้อยดวง ขอบคุณนะคะ
เราได้ Star Party นะ
อ้าวเหรอ
เออ
เอฟ ซี จากเกาหลีค่ะ ส่งมา สองพัน ดวง คุณอะไรเนี่ย คุณกบนะคะ
อะไร
ห้าสิบดวงขอบคุณค่ะ คุณนิตยา สิบดวงนะคะ พ่อพ่อมีแผนไปเที่ยวที่ไหนอีกไหมคะ มีเหมือนกันแต่เป็นทริปครอบครัวแบบ ฝั่งบ้านบีมนะ ไปครบทุกคนเลย แต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องดูก่อนว่าจะว่างพร้อมกันเมื่อไหร่ เอ้ย เมื่อไหร่นะคะ
อ่ะตัดใจนะ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยไลฟ์เลยนะคะ เพราะพ่อดูคลิป
เดี๋ยวกดกดเบอร์แบบสามเนี่ย
เมื่อ ตอนเที่ยงน่ารักมากๆอ๋อ
you know number three please
คลิปวันใช่ วันนี้เรามีคลิป YouTube นะ เราพาเด็กๆกลับไป <coughs> เขาเรียกว่าอะไรล่ะ กลับไปฝากเนื้อฝากตัว ในที่ที่เราไปแบบขอพรลูกให้ลูกสาวนะ ตอนที่เราจะไปใส่ตัวอ่อนนะคะ ใครอยากรู้ว่าที่ไหนก็ตามเข้าไปดูได้ใน YouTube นะคะ Beam on Channel นะคะ คุณพันนะคะ ส่งมาสิบดวง
พอแล้วลูกเดี๋ยวเสีย เฮ้ย
คุณสุพรรษานะคะส่งมาสองพัน
พอแล้วน้องพี
ดวง ว้าว อ๋อ ก็คือสุพรรษาที่เป็น เอฟ ซี จากเกาหลีใช่ไหม
โอเคยังอยู่ แก่ยังร้อนไงไอ้สองเครื่องนั้นร้อนไง
เอ้ย น้องพีมันไม่บอกอย่าดูใกล้ๆไง น้องพีคะมันมีปิดนะ หนูไปนั่งตรงโน้น
เอานี่ไงคุณสุพรรณษา บอกว่าเป็น เอฟ ซี จากเกาหลี เปล่าเปล่าเปล่า บอกว่า ส่งมาสองพันเลยได้เลยสตาร์ปาร์ตี้คุณอนงนางบอกว่ากลับบ้านไปช่วงสงกรานต์ติดโควิดรอบสองระวังกันด้วยนะคะ อ่ามีใครติดโควิดรอบสองกันบ้าง